ต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะเนี่ยนะคะ
โอ้มีแบบเปรี้ยวด้วย มีแบบเปรี้ยวด้วย โอ้มาเยอะเลย FC เนี่ย
โอ้
โอ้นี่ค่ะ มีหมากเม่านะ FC เหมามาให้ยูทูบเบอร์ FC
สวัสดีครับ FC ทั่วโลก FC ที่น่ารัก
ตัวนี้เปรี้ยวไหม เออข้อหวานจะรู้น่าแต่ลิ้นไม่ได้
แตะลิ้นเท่านั้น
เอาตัวนี้ เอาทิ้งทิ้งทิ้ง เอาตัวนี้ดูทีนี้นะ
เหมือนมีราได้ไม่
อันนี้ยอมรับเลยว่า
หมมด
ข้อหวาน
เฮียนเนาะ
แตะลิ้นไปปุ๊บโอ้โห สะดุ้ง
ของหวาน
เสือถึงกับเปรี้ยวปากเลยทีเดียว
ของหวานสังเกตง่ายเปลือกมันจะสีน้ำตาล
น้ำปลามา น้ำปลามา
ดูของหวาน
อ้าวไม่พริกเกลือเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ชอบกินใหญ่ กินใหญ่ดะ
เอาก็บอกว่าให้กินเปรี้ยวซะก่อน
ใช่
รสชาติเปรี้ยวๆ
กีเธอกะดีมีปูหมู กีกุงกีคุยลงตัวอยู่นะเอสออฟเลยเดินเป็น
ต้นหวานมันเปรียบเทียบกัน
แม่ดาเก็บมาบอก
จ้าไม่ได้เก็บมาน้องมดเหมามาทั้งหมดเลย
ลองหรือยัง
ของเอโทรศัพท์ก็โหลดลื่นเลยไปถ่ายอีกของกีมันกินวิเออว่ะลื่น
ถ้ากินตัวนี้
เออจริงของหวาน
นะคะ
เอาลูกนี้ยิ่งหวาน
ที่ชื่อน้องมด
นี่กับมือยิ่งหวาน
ขอบคุณ FC
ข้อหวาน
มดนะคะ
หรืออย่างว่าไม่มีเรา
ข้อหวาน
ไม่ได้มาด้วยเหรอ
กินทั้งเปลือกเลย
ได้ยินค่ะไม่ต้อง
หวานหวานหวาน
อ้าวยายสมอนไม่เข้าซีอินด้วยอ่ะ
เอาละเปลี่ยน
เออ ปกติมียายฮันนี่แล้วยายสมอนเข้าเฟรมแล้วตอนนี้
ขอบคุณครับ
เอาแล้วเข้าแล้วตอนนี้ เอา
อันนี้แมงหวาน
ไปแล้วไปแล้ว
เอาแล้วให้ยายสมอนแล้วยายสมอนอู้
เอาเราบอกไม่ให้จิ้มไง
มันหวานอยู่แล้วมันหวานกำลังดี
ยายสมอนแกก็เป็นนักข่าวก็
ไม่รู้โทรศัพท์มันเป็นอะไรมันเป็นแบบคลื่นคลื่นอ่ะ ที่ไปนั่งโหลดคลิปอยู่บ้านนะ
สัญญาณไม่ค่อยดีหรือเปล่า
นี่โหลดอยู่นะ นี่นะคะ ก็อ่ะหมั่งเมานะโอ้โหโรเลยวะ มันคลิปแล้วนี่
18เลย
ปัง
เหลืออีกสองเข้ามาจะเข้ามาพี่แมวมา
จ๋า เออ
หมักเมาหมักเมา
ขอชิมสีแดงไหมวันนั้นชิมสีดำแล้วมันหวาน
อยากไปกินข้าวมันไก่อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ลงไปอีกแล้ว ไปได้ไหม
ได้ไปได้ลุงขับรถไถ
ก็คือลุงก็ขับรถไถอีกแล้วนะคะ นี่นะคะลุงก็ทานบักข้อนะคะ โอ้ยโจ้ โจ้ ดูดิ โอ้ยเนาะ เราเรียกแล้วทำเฉยด้วยนะ
โหลดกี่เครื่อง ดึงเน็ตไปด้วย
ออกไปแล้วนะคะ นี่นะคะคุณลุงก็จะเอาไปไถตรงไหนเนาะ
โอ้งาน
อมกับบ็อกสดุสบายตนบดักให้หนูแต่มันเด้งตีถ้าอมกับเธอดัก
เด้ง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 ตา
นี่นะเมื่อวานบอกให้พี่ไปกินข้าวมันไก่ ไปหาไม่เจอเลย
จะไปเจอได้ไงก็มันอยู่อ่ะต้องรอที่มันหายมันแล้วมันถึงจะเจอ
เหรอ
อยู่ตรงตลาด <coughs> อยู่กับตลาดเทศบาล ชายสี่มีเกี๊ยวอ่ะมันจะมีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงแล้วก็เกี๊ยว
ไม่มาละมั้ง
มันปิดไหม
ไม่ปิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปบ้านม่วงไปถอนเงินด้วย
เพียนุวัฒน์มาแล้ว
เพียนวัฒน์
เอาละครับช่วงนี้สัญญาณ ดึง
โอ้ตาปูนติดเลย
หลายๆคัน
ตาเมื่อกี้ลุงแกล้งปัด
หลายๆคัน
ใส่
เหรอ
ติ๊ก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 ไม่ น้อยไป เอาแบบนี้ จริงจริง โอ้โห ทำงาน ดึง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  ดึงมา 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 ดึง
ก็เริ่มโอเคแต่ว่ามันบางเดี๋ยวบาง
เอาอยู่เด้อ
เนี่ยหรอ
มันทับกัน อ๋อ นี่นะคะ ก็คุณลุงนะคะ ก็ ทำการไถกลบ บอก <laughs> ปรับพื้นดินตรงนั้นนะคะ เพราะมันขรุขระนะคะ FC เนาะก็กลัวรถจะล้มจะอะไรนะคะเนาะ
เบิ่งมันอยากมันจะกินได้หลายบ่ฮอด60หน่วย
เอาไปนึ่งใหม่บอกเมื่อกี้
อะไร
แม่น
กล้วยเหรอ
อืมอ๋อ
อันนี้ไปตุ้มนะสเปกเดี๋ยวมันจะงานกะลา
ขนมขนม ขนม
อาราเทโนโม
นมสกอต
อาราธนาได้ยังไงไม่ใช่พระ
นม
เอาพูดอีก
นมอันนี้
บอกอาราธนาอาราธนา
พูดอีก
มันอาราธนา
อาราเธอโมโม
แตงโมก็อยู่แตงโมมันมีแตงโมอยู่ร้านค้ายังไม่ได้ซื้อมา ครับ แตงโมก็ต้องรอก่อน
นะคะพ่อแม่ทินก็เอากล้วยมาเยอะแยะเลยนะคะ FC แม่ทินแม่ดานะคะ ก็ FC ซื้อให้นะคะ ก็น่าจะเป็นคุณมน <laughs> อ่ะคุยปะ
บอกครับไม่แล้วครับ ดึงเน็ตเขามาแม่นก็สิพูดกันหมดแล้ว
แกไม่คุกไอ้นี้นะคุก
ให้กินได้
เปรี้ยวเหมือนกันนะ ข้าวยังก็
โจ้น่ะ เวลาบอกว่าอย่าบังโจ้ก็ทำเฉยชอบบังเขาก็โจ้อะ
ไปกินข้าวมันไก่ไหมพี่
เดี๋ยวก่อน หิวข้าวแล้วเหรอ
จบข้าวแล้วเหรอ
หิวข้าวแล้วเหรอ
ฮะ แมวหิวได้ทั้งวันเลย
อะไรนะ
แมวหิวได้ทั้งวันเลยเมื่อคืนกลับไปเชื่อไหมมันยังกินขนมต่ออีกนะ
เหรอ
กินขนมปังอีกอันนึงกินน้ำผลไม้อีกกล่องกินขนมต่อแต่แมวเนี่ย
เรามาแล้วเด้พี่เองนะ
ไปเอาลูก
เมื่อวานก็กินเยอะอยู่
ไปหาเงินดอลลาร์ลูก
อันนี้นะคะ อันนี้ก็บักข้อนะคะ ใครเอามาเนาะนี่นะ
เรียกว่า
บักข้อใครเอามาเนี่ย
เรียกว่าอะไรนะ
บักข้อ
บักข้อ
บักคอลูกบักคอ
ไม่ใช่นี่มันลำไยไม่ใช่เหรอ
ลำไยที่ไหน ลำไยที่ไหน
เออว่ะ นึกว่าลำไย เอ้า
สำหรับคลิปนี้นะ
เปลือกลำไย
ไม่ใช่ลำไยอยู่โน่น สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ